ตอนนี้นะคะแมวเหมียวอยู่ที่ ฮัมบูร์กนะคะ มางานท่าเรือเหมือนงานครบรอบวันเปิดเรือนะคะ
Seine Körper sehen, die wunderschön sind.
หลายๆประเทศก็จะมารวมตัวกันที่นี่วันนี้นะคะ คนเยอะมาก ศิละ ฮัลโหล ลีนา ฮัลโหล
มีกระเป๋าคาดขาย
งานอะไรนะลีน่า
งานวันเกิดท่าเรือค่ะ
วันเกิดท่าเรือที่
ของฮัมบวร์ก
ฮัมบวร์ก
ฮัมบวร์กเยอรมนีนะคะ
คนจะมากันเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทั่วโลกเลยค่ะ
ทั่วโลกเราไปดูวิวกันนะคะ แก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่ผู้สันผู้สาผู้เสือ มาอยู่